โอเคนะฮะสวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมนะฮะก้องก็ Ice Bucket Thailand นะฮะ ก็โดนท้ามาจากหลุยส์ Yesterday หรือเพื่อนผมเองที่รู้จักกันนะ ก็มูลที่นี่เนี่ยเป็นการอ่า Ice Bucket Thailand เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าเอาน้ำนะฮะที่แบบใส่น้ำแข็งน้ำเย็นๆราดหัวตัวเองนะฮะเพื่อให้ ขออภัยเสียงกล้องหน่อยนะฮะถ่ายในห้องน้ำนะเดี๋ยวแม่งเปียกกระจายหมดนะ ก็เพื่อให้แบบว่าเรารู้นะครับว่าคนที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเป็นยังไงอ่ะทำเพื่อบริจาคนะทำเพื่อการกุศลนะฮะก็มารับคำท้าแล้วอืมหลุยกูเพิ่งว่างถ่ายนี่แต่กูก็รับนะถึงอาจกูอาจจะช้าไปหน่อยนะ โอเคนะครับเราจะมาดูน้ำครับว่าเราจะ อยู่ในน้ำในน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างมามามาดูเลยดูเลยว่าผมไม่ได้โกหกครับว่ากูมีน้ำแข็งมาดูดูดูเลยดูดูกูถอดกล้องก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆโอเคครับ มา โอ้ย มา นี่นะฮะ น้ำแข็งมากูเติมก่อนเลยมา อืม เติม อุปกรณ์เยอะ เราที่ฉีดที่ฉีดไอ้นี่เติมอ่ะเจ๋งมากล่ะ เด้กูเจ๋งมากเลยทำไม ทำไมครับผมเจ๋งครับแต่ที่แล้วถือกล้องมือเดียวด้วยไงล่ะจะกระแทกเลนกูไหมเนี่ยไอ้สัตว์ถ้าตกไปนี่พังแล้วเนี่ย ครึ่งถังพอนะแต่ยกไม่ไหว โอเคแค่นี้พอ โอเคนะ โอเค นะ ตรงเดิมนะโหมีเปียกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะก็ จริงๆจะพูดด้วยแล้วว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผมเปิดเผยหน้าตัวเองลงใน YouTube นี่ไม่เชื่อนี่เสื้อ BNG นี่ เห็นไหมเห็นไหมเออมีกูคนเดียวเสื้อตัวนี้มีกูคนเดียวแล้วไม่ได้ทำขายนะพูดไว้ก่อนเลยไม่ได้ทำขายครับทำใส่คนเดียวอ่ะโอเคครับเราจะมา ลาดหัวกัน ถอดแว่นก่อนนะ เฮ้ยถอดทำไมใส่อะเท่ มา โอเคนะ ไอ้ Bucket Thailand วิเหี้ยหนาวชิบหาย โอ้โหสัตว์โหหนาว โอเค โอเค โอเคนะเอาไปคนต่อไปที่จะท้า คนแรกเลย ไอ้มาร์ค Winning Endless นะมาร์คซากกระเบือขวัญใจชาว Facebook โอ้ยเหี้ยหนาวชิบหาย โอเคคนที่สอง คนที่สองนี่พี่แบงค์ Nimitsin แบงค์ไบโออ่ากล้ามแบบมัดๆเลยแบบหุ่นอย่างดีพี่แบงค์ครับอืม คนสุดท้ายอุ้ยเหี้ยเย็นไหวสัส คนสุดท้ายอ่ะคนสุดท้ายพี่กายครับพี่กาย Zylnazter นะ Zylnazter สกายอินดิเพนเดนต์สกายที่อะไรทั้งสิ้นนะพี่กายนะครับหัวฟูฟูหัวทองทองนะฮะหุ่นแบบเอื้อทำไมกูพูดถึงเรื่องหุ่นนะโอเคนะก็ หนาวอ่ะยี่สิบชั่วโมงนะฮะคุณจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะฮะก็อยากให้พวกคุณมาร่วมการกุศลกันนะ คุณจะเป็นหวัดไหมเนี่ยครับโอเคครับก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับไว้พบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย